นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมคณะ ออกเดินทางไปยังสถานีรถไฟกรุงปักกิ่ง โดยสารรถไฟขบวน C2035 สถานีรถไฟสายใต้ ปักกิ่ง เทียนจิน สถานีรถไฟแห่งนี้เปิดใช้เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2551 โดยถือว่าเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และมีผู้ใช้บริการมากเป็นอันดับ 3 ของโลก จากนั้นเข้าเยี่ยมชมศูนย์นิทรรศการแสดงผังเมืองของนครเทียนจิน ภายในศูนย์แสดงผังเมืองมีโมเดลจำลองนครเทียนจินทั้งเมืองอยู่ในบริเวณชั้นหนึ่ง แบ่งเป็นห้อง โดยแนะนำแผนพัฒนาเมืองในแต่ละเขตที่สำคัญ นครเทียนจิน ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสาธารณรัฐประชาชนจีน อยู่ห่างจากกรุงปักกิ่ง 120 กิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 12 ล้านคน ปัจจุบัน นครเทียนจิน พัฒนาเป็นเขตอุตสาหกรรมใหม่ เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจในเขตชายฝั่งทะเลทางเหนือ และเป็นเมืองท่าพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดในทะเลป๋อไห่ทางตอนเหนือของประเทศจีน ในภาคอุตสาหกรรม แรงงานมีคุณภาพ อีกทั้งยังค่าแรงต่ำ รวมทั้งให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมไอที และอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องจักรกล ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลัก นอกจากนี้ นครเทียนจินยังตั้งอยู่ในบริเวณเขตเศรษฐกิจที่มีความสำคัญในระดับต้นๆ ของประเทศ โดยถือว่าเป็นเมืองที่มีสภาพแวดล้อมในการลงทุนที่ดีที่สุดเมืองหนึ่ง นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการหยุนซื่อเจีย ซึ่งเป็นโครงการของกลุ่มบริษัทเทียนจินเทียนอี คอนสตรักชั่นกรุ๊ป เพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการพัฒนาอุตสาหกรรม พร้อมเยี่ยมชมและศึกษาโครงการ อีกทั้งยังร่วมเป็นเกียรติปลูกต้นไม้กับผู้บริหารระดับสูงของเทียนอีกรุ๊ป จากการที่ประธานรัฐสภาเดินทางเยือนเมืองเทียนจินในครั้งนี้ ได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะนายเสี่ยวเหวยหยวน ประธานสภานครเทียนจิน โดยประธานรัฐสภาไทยได้เจรจาแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ในด้านเศรษฐกิจระหว่างทั้งสองประเทศ โดยเน้นถึงความร่วมมือระหว่างกัน และถือโอกาสในการเชิญชวนนักธุรกิจจีนไปร่วมลงทุนในประเทศไทย